น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองเขาลวกลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ปลาแขยงลงไปนะครับ นี่ โอ้โห แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาแขยงนะครับ สูตรบ้านย่าผม สูตรบ้านเขาช่องฟุบนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เพื่อดับคาวเพิ่มความหอม ใส่เกลือลงไป ผงชูรสลงไปเลย นี่นะ รสดีนะครับ นี่ แขยงนะครับ ใส่หน่อไม้ดอง หรือแกงเผ็ดก็ได้ครับ นี่น้ำปลาลงไปจะได้ความหอมครับ นี่เป็นไงครับ สุกแล้วนะเพื่อนนะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาแขยงนะครับ สูตรบ้านย่าผม สูตรบ้านเขาช่องฟุบครับ นี่ไม่มีอะไรมากนะครับ ตามด้วยใบกะเพราลงไป ตามด้วยน้ำปลา สามสี่รอบก็ว่ากันไป ตามใจชอบครับ อุ้ย สูตรบ้านย่าผมเลยนะครับเนี่ย สูตรบ้านเขาช่องฟุบนะครับ อำเภอไพศาลีนะครับนี่ แกงป่าๆ คนป่าบ้านป่าก็ต้องกินแบบนี้นะครับ นี่ หน่อไม้ก็หาบนเขานะครับ ปลาแขยงก็หาในห้วยที่บ้านนะครับ โอ้โห บ้านเขาช่องฟุบครับ นี่ปลาแขยงใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้เขาลวกนะครับ ภาษาอีสานก็เรียกหน่อไม้ส้มนะครับ อุ้ย สูตรนี้เขาสอนกันมานะครับ ชิมดีกว่า ทีเดียวเลย สุดยอด แกงป่าแขยงใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้เขาลวกนะครับ นี่สูตรบ้านเขาช่องฟุบของผมนะครับ สูตรบ้านย่าผมนะครับ นี่น่ากินครับไหมเพื่อนๆ นี่มากินข้าวด้วยกันครับ อุ้ย เดือดปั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 ดเลยนะ ตอนนี้น้ำกำลังนองนะครับ บ้านผมเนี่ยปลาแขยงเยอะนะครับ ห้วยบ้านเขาช่องฟุบนะครับ นี่ อื้อหือ ทีเดียวเลยสุดยอด อื้อหือ แกงเผ็ดหรือแกงป่าแขยงใส่หน่อไม้ดองนะครับ นี่สุดยอดนะครับ เพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ สูตรบ้านเขาช่องฟุบของผมนะครับ นี่สูตรบ้านย่าผมเลยนะครับ นี่แกงแบบนี้อร่อยง่ายๆ นะครับ สุดยอดแจ๋ว แกงปลาแขยงหน่อไม้ดอง สุดยอดเยี่ยม